วันๆ น่ะ ยุ่งแต่เรื่องชาวบ้าน คอแห้งไหมคะ ชอบน้ำเป็นขวด หรือว่าชอบที่กรวดไปให้ ความสวยอะเราก็มี แต่แค่ตอนนี้ฝากไว้ที่เกาหลียังไม่ไปเอา แค่มึงเป็นแฟนกูยังปวดหัว แล้วถ้าได้มึงเป็นผัว กูคงปวดใจ ถ้าเธอรักเราแน่ๆ เราจะให้แม่ไปขอ แต่ถ้าเธอรักเราสอพลอ เราจะให้พ่อไปยิง อะไรที่หลุดพ้นมาได้แล้ว อย่าหันกลับไป จำตอนที่เอามือปาดน้ำตาตัวเอง แล้วข่มตานอนให้หลับไว้ให้ดีๆ รักกูหลงกูกินข้าวไม่ได้ ร้องไห้หากูเพียง สรุปคือของเข้าตัวเองค่ะ ทั้งรักทั้งหลง กินข้าวไม่ลง คิดถึงแต่เขา อายุขนาดนี้แล้วไม่กล้าหลงรักใครอีกเลย กลัวเปลืองเบียร์ ช่วงนี้ยิ่งจนๆ อยู่ด้วย อุตส่าห์นอกใจเมียทั้งที คิดว่าจะไปหาได้คนดีๆ ที่ไหนได้ เอาแค่คนง่ายๆ นี่เองอะ เรื่องของชาวบ้านน่ะ รู้แค่พอประมาณ เพราะมันไม่ใช่งาน และไม่มีเงินเดือน เอาเวลาไปเช็ดขี้มูกลูกที่บ้านโน่น ดีกว่านะคะ บางทีคุยกับหมามันยังดีกว่าคุยกับคน เพราะหมามันก็แค่ซน แต่คนมันตอแหล สอนกับศักดิ์เป็นเพื่อนรักกัน สอนได้พูดกับศักดิ์ว่า เมื่อวานนะ เราไปซื้อของแต่ดันไปเจอเพื่อนเก่า พูดคุยกันเพลินไปหน่อยจนลืมเวลา ยิ่งกว่านั้นนะ เราอะลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านด้วย ศักดิ์เลยบอกว่า อ่ะ แล้วไง สอนบอกว่า ก็เราอะกลัวเมียจะรอนานน่ะสิ เลยยืมโทรศัพท์พี่ยามหน้าหมู่บ้าน โทรหาเมีย แต่พอโทรไปปุ๊บ เมียรับสาย เมียตอบมาว่า ว่าไงที่รัก แม่ มันรู้ได้ไงว่าเป็นเราอะ เมียเรานี่โคตรฉลาดเลยว่ะ ศักดิ์เลยบอกไปว่า เมียมึงอะไม่ได้ฉลาดหรอก แต่มึงอะโคตรง่าวเลยล่ะ เมียคือคนที่จำทุกคำสัญญาของผัวได้ แต่จำไม่ได้ว่าตัวเองอะเคยสัญญาอะไรไว้กับผัว ถึงเรื่องการเงินเราจะติดดิน แต่อยากให้รู้ว่าเรื่องการกินน่ะเราติดดาวนะคะ หุ่นผอมบางเป็นมายา แต่หุ่นอ้วนๆ หนาๆ เป็นนิรันดร์ หน้าหนาวแบบนี้ผ้าห่มกี่ผืนก็ไม่อุ่นเท่ากอดผู้สาวหุ่นอวบๆ แบบเราหรอกนะ 99% ของคนไม่เปลี่ยนโปรไฟล์นานๆ คือมันอ้วนขึ้น และเราก็เป็นหนึ่งในนั้น ผู้หญิงที่ระบายกับแฟน เขาไม่ได้ต้องการคำแนะนำ เขาแค่อยากได้คนรับฟัง กอดเขา บอกเขาว่า คนเก่ง เธอทำดีที่สุดแล้ว นี่เงิน 100,000 เอาไปใช้จ่ายซื้อของให้อารมณ์ดีนะ เจ้าชู้ไว้บ้างนะคะ เพราะวันไหนที่แฟนไม่รักดี เราจะได้มีที่ไป ถ้าจะจีบเนี่ยต้องใช้กาวอะไรถึงจะติดคะ ระหว่างไก่กับไข่ คนที่กำลังดูคลิปมีแฟนหรือยัง สระผมกี่รอบก็ชอบเธออยู่ดี นอกจากจะไร้สาระแล้ว ยังไร้คนรักด้วยนะคะ เราเนี่ยสวยเหมือนพระจันทร์เลยค่ะ บางวันก็เต็ม บางวันก็ไม่เต็ม ไม่รู้ว่าหัวใจมีสถานะเป็นอะไร ของแข็งหรือว่าของเหลว แต่ที่แน่ๆ มันเป็นของเธอ ต้องใช้ลมแรงแค่ไหนคะ ความสวยของเราถึงจะเข้าตาเธอ เมื่อก่อนชอบเพ้อ แต่ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าชอบเธอ เมียเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่ราคาไม่แพง เพราะเมียถูกเสมอ ตั้งแต่มีผัวก็ไม่เคยประสบปัญหาเลย เพราะส่วนใหญ่เราจะเป็นคนสร้าง